ตั้งแต่ฮู้จักน้ำข้าวปุ้นปลากระป๋องนี่ก็ลืมน้ำยาป่ากะทิตีนกงตีนไก่อีหยังไปเลยจ้ะทุกคนเพราะว่าเมนูเฮ็ดแบบว่าเร็วๆง่ายๆกินง่ายๆวันหยุดเนาะจ้าไอ้ใช่เหวง request มาหญิงแล้วหากระเซ้าไข่ใหม่แล้วอยากน้ำข้าวปุ้นเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดน้ำยาป่าปลากระป๋องแบบง่ายๆแบบเร็วๆเลยหญิงเห็นง่ายๆไวๆให้มันทันเที่ยงเนาะจ้ะทุกคนก่อนอื่นก็ไปลวกเส้นขนมจีนไว้ก่อนเลยจ้าเส้นขนมจีนมื้อนี้เป็นเส้นขนมจีนอบแห้งของกินนัวครัวบ้านๆของเฮาเด้อค่ะสำหรับลูกเพจคนใดสนใจสั่งซื้อเส้นขนมจีนไปลองชิมนะคะทักแชทเพจได้เลยค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะซื้อสี่ห่อแถมหนึ่งห่อซื้อแปดห่อแถมสองห่อซื้อครบสามร้อยแถมอีกสามห่อแล้วก็จัดส่งฟรีจ้าแต่ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางเด้อจ้าขอโทษขออภัยเส้นขนมจีนของเราจะเป็นเส้นเล็กๆนะคะเหนียวเหนียวนุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยจ้ะทุกคนสามารถเอาไปลวกไปยำไปตำได้หมดเลยนะคะมื้อนี้สิบีบแบบว่าจักสองสามห่อนะคะแล้วก็จะมาควนหัวสวยๆแบบนี้เลยจ้าทุกคนของเฮานี่เหนียวนุ่มเด้งรับประกันความเหนียวเด้อจ้าทุกคนเด้อสั่งซื้อไปติดครัวติดบ้านไว้หญิงฉันน่ะเป็นคนที่กินขนมจีนตลาดแล้วท้องเสียกินแป้งหมักแล้วท้องเสียก็เลยเลือกที่ลวกเส้นข้าวปุ้นเจ้าของกินเองเพราะว่าหนึ่งเหนียวนุ่มเด้งเหมือนเส้นบีบสดใหม่ๆเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญติดครัวติดบ้านไว้หญิงดึกดื่นเที่ยงคืนหิวตอนใดก็กินตอนนั้นแต่ถ้าไปซื้อเขามานะคะวันสองวันก็บูดก็เสียอันนี้เราลวกกินสดๆใหม่ๆเนาะค่ะน้ำข้าวปุ้นมื้อนี้เฮ็ดแบบง่ายๆจ้ามีปลากระป๋องอยู่สองป๋องนะคะหญิงเปิ้นก็โทรขึ้นมาถามอยู่ดอกเธอว่าเอาอีหยังเพิ่มบ่เอาตีนกอกตีนไก่เอาปลากระป๋องกับฉันเพิ่มบ่ของเธอมีจักป๋องจังสีนะก็เลยบอกว่าบ่เอาดอกเฮ็ดพ่อหมอน้อยๆนี่แหละเธอเฮ็ดกินสองกระป๋องก็พออยู่ดอกสนอกก็เลยสิเฮ็ดกินแล้วแล้วสิเอายกไปปั่นกันกินอยู่ข้างใต้พุ่นแหละจ้าสูตรการปรุงก็บ่มีหยังหลายจะเอาพริกแกงไปผัดในน้ำมันนะคะเพื่อเพื่ออะไรใช่ไหมเพื่อให้สีสันของน้ำยาของเฮาเข้มข้นขึ้นนะคะสีสันน่ากินเนาะจ้ะระหว่างที่รอหม้อน้ำข้าวปุ้นเดือดนะคะฉันก็จะมาหั่นผักของเฮามื้อนี้มีอีหยังแน่ก็จะมีกะหล่ำฝอยแล้วก็มีถั่วฝักยาวกะหล่ำกับถั่วฝักยาวนี่ขาดบ่ได้หญิงเอ้ยถ้าบ่มีนี่ฮอดบ่กินฮอดข้าวปุ้นไอ้ใช่เวงว่า
กิน ก่อน ตอน ซื้อ ฟรี เส้น เส้น เออ สิ มี เพื่อ เข้ม หญิง ผัก หั่น
แล้วก็จะมีผักบุ้งนาเนาะค่ะผักบุ้งนานี่เป็นของโปรดฉันไอ้ใช่เวงบ่ค่อยมักดอกหญิงหั่นผักหั่นอะไรเครื่องเคียงนะคะเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาปรุงน้ำยาน้ำข้าวปุ้นของเฮาต่อตั้งแต่หูจักว่ามีปลากระป๋องเอาน้ำปลากระป๋องมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นได้เฮ็ดว่าสันหญิงแต่บาดแต่บาเฮ็ดสามรอบสี่รอบแล้วจ้า
ตั้ง เฮ็ดแล้วแซ่บก็เลยติดใจจ้าอีกอย่างนะคะ ที่สำคัญเฮ็ดง่ายนำจ้าน้ำยาปลากระป๋องมีกระป๋องสองกระป๋องเฮ็ดหม้อน้อยๆกินพอเอาเจาะกะแซ่บกะนัวย้อนอยู่จ้าทุกคนมื้อนี้ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปนำเนาะค่ะน้ำก็บ่อยากเข้มข้นปานใดดอกหญิงเพราะว่าทำเยอะเนาะจ้าปลากระป๋องก็มีสองถ้ามีอีกอันนึงแทนขี้คร้านลงไปเอาน้ำหญิงเปิ้นก็เลยแบบเฮ็ดซ้ำๆนี่แหละแล้วที่สำคัญนะคะถ้าสมมุติว่าน้ำมันยังบ่เข้มเนาะจ้ะเราสามารถมาเทปลากระป๋องลงอีกใส่ที่หลังก็นัวไปอีกแบบจ้ะทุกคน
มี ฉัน เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็นผักก้านจองลวกเนาะค่ะเฮ็ดแล้วๆปรุงหม้อลงมาหญิงตักใส่หม้อหน่อยเพราะเอาเจาะนะคะจะมาจัดจานของไผของมันหญิงเอ้ยฮ้อนฮ้อนเอาเอาได้เอาพัดลมหน่อยปิกนิกไปตั้งเฮ็ดอยู่ในครัวนะคะเพราะว่าแนวกินไปน้ำเหือย่อยเหือย่างไปน้ำฉันจนได้นั่งเศร้าเมื่อยกินข้าวก็บ่ได้หญิงเฮ็ดแนวกินแล้วๆเมื่อยหลายก็เลยให้ไอ้ชัยเหวงกินล่วงหน้าไปก่อนเนาะจ้ะผักเครื่องเคียงวันนี้นะคะก็จะมีผักหอมป้อมผักบุ้งนากะหล่ำซอยถั่วฝักยาวแล้วก็สิมีขาดบ่ได้หญิงผักก้านจองลวกกับหัวไก่โอกจ้าผักก้านจองลวกนี่ไอ้ชัยเหวงเขาไม่ค่อยปลื้มนะคะก็เลยเอาใส่ในหมู่บ่ได้เพิ่นเลือกกินแท้ๆดีหญิงเอ้ยอันนั่งถ่ากินอยู่ซื่อๆหันก็ได้เสร็จเรียบร้อยไอ้ชัยเหวงกินแล้วแล้วฉันก็ทันได้เศร้าเมื่อยเนาะก็เลยไปอาบน้ำแต่งตัวลงมากินกับข้าวหญิงเปิ้ลกับน้องสาวสาวก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานพอดีเนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยพากันมากินจุ่มกินซุ่มหญิงเอ้ยเบิ่งโลดจานไผจานมันเนาะค่ะนูทางกินจ้าเพราะว่าเส้นขนมจีนก็เป็นเส้นข้าวปุ้นของกินนัวครัวบ้านๆของเฮาเองอย่าลืมนะคะสำหรับลูกเพจคนใดนะคะอยากลองสั่งซื้อเส้นขนมจีนของเฮาไปลองชิมทักแชทเพจเลยค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นยาวๆเลยจ้ะทุกคนสั่งซื้อไปกินนะคะโปรที่คุ้มที่สุดก็น่าจะเป็นโปรสามร้อยโปรห้าร้อยเนาะจ้ะสั่งซื้อไปได้ยกแพ็คยกลังเลยนะคะแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งจ้าค่าจัดส่งทางแบรนด์สิ
มัน ค่ะ เอา เฮ็ด ฉัน และ ฉัน น้อง กิน แบบ
support ให้เนาะค่ะมื้อนี้ไปแล้วเด้อหญิงมากินยั่วเว้านัวหัวม่วนซำนี่แหละเด้อค่ะทุกขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุน
มื้อนี้ คน นี่
ขาดบ่ได้เลยจ้าขอบคุณคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์พลังบวกคอมเมนต์นี้เพจดำลงมาได้ฮอดมื้อนี้อยู่ได้ฮอดมื้อนี้ก็ย้อนว่ามีคอมเมนต์ดีๆมีลูกเพจคอยเบิ่งคอย
ขอบ เพจ
support นี่แหละค่ะมื้อนี้ไปแล้วจ้าขอบคุณทุกการติดตามรับชมไปแล้วสวัสดีเด้อค่ะ
มื้อนี้